รอด้วย รอแม่ด้วยดิ หนูจะไปไหน ฮะ หนูจะพาแม่ไปไหน ไปไหน ฮะ ไปไหน พาแม่ไปไหน ไปไหน หนูจะไปไหน หึ ไป ไป พาไป ฮะ หนูจะไปไหนลูก ไปไหนคะ ไปไหน พาไปไหนเนี่ย ฮะ อ๋อ ไปเดินเล่น พาแม่ไปเดินเล่นเหรอ หนูจะไปไหน ฮะ ไปไหน อ่ะ ไปไปแม่ตาม ไปหนูไป หนูเดินไป แม่ตาม อืม ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ หนูไปไหนอ่ะ แม่ตามไง แม่ก็แม่ตามหนูไง หนูก็เดินไปสิ หนูก็เดินไปสิ อ่ะ ฮะ รถนะลูก รถนะ รถมา รถนะ รถ รถ ก็ไปดิ ตัวเองก็เดินไปสิ ตัวเองก็เดินนำสิ ตัวเองก็เดินนำสิ ไปเร็วๆ ตัวเองจะไปไหน เร็วๆเลย ตัวเองจะไปไหน เร็ว รถกลางถนนเลยเนี่ย เร็วไปเร็วๆ จะไปไหน แม่หลบรถแล้ว อยู่กลางถนนเลย ทำไม ทำไมทำธุระ ก็ไปสิ ตัวเองจะทำธุระตัวเองก็ไปสิ ยืนขาสั่นพับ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  ตัวเองจะทำธุระตัวเองก็ไปสิ ทำไมอ่ะ แม่ก็เดินตามเฉยๆ เดินตามเฉยๆ ทำไมอ่ะ หนูตัวเองจะไปทำธุระตัวเองก็ไปสิ เร็ว ก็ตามมาด้วยเฉยๆ ไปเลย จะไปไหนก็เดินไปเลย อ๋อ ห้ามตามใช่ไหม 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 อ๋อ เขาจะไปฉี่ <laughs> จะไปฉี่แม่ห้ามตาม หนูจะฉี่แม่อย่าตามหนูมา ทำไมอ่ะ ทำไมหนูจะไปไหนหนูก็ไปดิแม่ก็เดินตามเฉยๆก็แค่เดินตามเฉยๆ ทำไมอ่ะ ตัวเองจะไปไหนตัวเองก็ไปสิ แค่เดินตามเฉยๆไปหนูจะไปไหนหนูก็ไปเลย ไปเลยไปไหนก็ไปเลยไปไหนก็ไปเลยแม่กลับบ้านแล้วนะ แม่กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านเปล่า กลับบ้านเปล่า กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม เร็ว กลับบ้านไหม ไป เร็ว เร็วกลับบ้านเปล่า มาแล้วแม่กลับแล้ว รถมา เร็วกลับแล้วนะแม่กลับบ้านแล้วนะ ไปแล้วไปบ้านแล้วไม่รอแล้ว
จะลงหมู่บ้านข้าง
เดินตามก็ไม่ได้ไม่ยอมให้เดินตาม
ไม่ต้องการถังแล้ว เพราะว่า มันช่องว่างหลายหลาย บนมันช่องที่เป็นกับช่องสองช่องข้างล่างอีกโอ้ยไปใหญ่ว่าคุณหนูทำไมมันช่อง อะไรยังก็เต็มเลย เอาไปลงนี่แหละถังเขียวนั่นแหละ ถังเจ้าเลยอย่าไปเทถังเขาไปล่างตรงก็แหละ ตรงหัวมาเกียตัวมันถังใหญ่เอาไว้ยังไง เอามาเกียยกลงสัก สามมือลงก็ได้
โอ้จะไปฉี่ จะไปฉี่จะไปฉี่
ไปใช้เลยนี่ มีกับเขาได้ว่าอย่างนี้แต่พัดที่ก็ต้มแซ่บหมู ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดไม่กิน ไม่ใช้ก่อน เอาหมูไก่ตาบาเก้า เอาเนื้อเอาบ่
กลับบ้านแล้ว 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 มาเร็วๆเลย กลับบ้าน เดินให้ไว เร็วๆ มาเร็วๆเลย เดินเดินเดิน แม่กลับแล้วนะ แม่ไม่รอนะ เร็ว แม่ไม่รอนะ กลับบ้านแล้วเร็ว มาเร็ว กลับบ้านเร็ว ไปยืนกลางแยกกันน่ะ รถมา ดูมันดูมัน ดูมัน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  นั่นนั่นรถก็ไม่หลบหลบ รถต้องหลบให้อ่ะ รถก็ไม่หลบด้วย เร็วๆเลยให้ไวกลับบ้าน ดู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 มัน ดูมันดูมันกลับบ้าน บ้านเขาอยู่นี่ บ้านเขาอยู่นี่ บ้านเขาอยู่นี่ร้านโต้งรีแลกซ์นี่ <coughs> ทำธุระเดินตามก็ไม่ได้ อายเหรอ ฮะ อายเหรอ หนูอายเหรอลูก โอ้แม่เดินตามหน่อยก็ไม่ได้ อาย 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 เขาอาย เขาอาย